สมุปบาท ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตาย และลำดับเหตุของการดับไปแห่งความตายว่าตายเกิดมาได้ยังไง ปฏิจจสมุปบาทสายเกิด <coughs> เนี่ยมันจะไล่เกิดอย่างนี้มาตามลำดับ ดังนั้นเวลาเราย้อนกลับไป ชรามรณะชราคือแก่ มรณะคือตายแก่และตายใช่ไหม จะแก่มันต้องเกิดก่อนใช่ไหม จะตายมันต้องแก่ก่อนใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นแก่ตายมาจากชาติคือเกิดใช่ไหม เกิดมาจากภพคือมันมีที่เกิด นะ ภพเกิดมาจากอุปทานความยึด ถ้ายังไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวอธิบายต่อ เอาภาพคร่าวๆก่อน อุปทานมาจากตัณหาใช่ไหม อยากมาจากเวทนาเวทนามาจากผัสสะตรงนี้เราตรวจแล้วตรงจริง นะ สลายตนะอายตนะของพวกเรามาจากนามรูปนั่นเองมันต้องมีตัวธาตุก่อนไง นะ จริงๆลูกตาเราหูเราเนี่ยมันก็มาจากดินน้ำไฟลมมาประกอบกันใช่ไหม เหมือนผลไม้อ่ะ นะมันเป็นผลได้ก็คือรากมันดูดซึมเอาดินน้ำไฟลมขึ้นมาใช่ไหม ค่อยๆโตขึ้นมาเหมือนกัน นะ เด็กที่อยู่ในครรภ์แม่ก็กินอาหารเข้าไปใช่ไหม กินดินน้ำไฟลมเข้าไปเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละ นะ เด็กในครรภ์ก็เดิมไม่มีอายตนะก็ค่อยๆมีอายตนะใช่ไหมมีตามีหูมีอะไรขึ้นมาใช่ไหม มาจากนามรูปถูกต้องไหม นามรูปมีก่อนคือตัวธาตุธาตุตามธรรมชาติต้องมีก่อนดินน้ำไฟลมเวทนาธาตุสัญญาธาตุวิญญาณธาตุต้องมีก่อน นะ สิ่งเหล่านี้จึงมีตามมา นามรูปมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณเข้ามารู้ เมื่อกี้เราก็นั่งสมาธิเราก็ตรวจละนะ ถ้าวิญญาณไม่ไปรู้ความคิดความคิดมีไหมไม่มี ถ้าวิญญาณมารู้ลมมันก็คือกำลังรู้ลม ถ้ามันไปรู้ความคิดมันก็ไม่รู้ลม แต่นั้นวิญญาณไปมีตรงไหนนามรูปก็มีตรงนั้นถูกต้องไหม นั่นแหละ นี่ วิญญาณกับนามรูปเนี่ยถูกเรียกว่า สังขารทั้งหลาย นะ มันคือกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารนะหรือจิตตสังขารนะ และทั้งหมดเนี่ยมีเพราะ อวิชชาแปลว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ตัวมันของมัน ความไม่รู้นี้ จึงถูกเรียกว่าสัตตานังหรือสัตว์ นะคือแปลว่าผู้ยึดติด มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเข้ามายึดติดไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยวิญญาณกับนามรูปที่มันทำงานกันเนี่ย นะ มันก็เลยต้องเกิดตายไปกับไอ้ห้าธรรมชาตินี้อยู่ตลอดเวลาเลย จึงเป็นสังสารวัฏขึ้น ลองไปดูผังภพภูมิ ภูมิปัญญาของผู้เจ้า นั่งสมาธิอยู่ในป่านานๆจิตตั้งมั่น อ่อนโยนควรแก่การงาน แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก รู้ จักเทวดาทุกชั้นรู้สัตว์นรกรู้เดรัจฉานรู้เปรตวิสัยรู้จักมนุษย์มีกี่แบบ เทวดามีกี่ชั้นพรหมมีกี่ชั้นผู้เจ้าบรรยายออกมาหมด นี้คือข้อมูล 2,000 กว่าปีที่เราไปแกะเอามา แล้วพยายามจัดลำดับเป็นไปตามที่ผู้เจ้าพูด ให้เป็นผังเป็นอะไรให้เรียบร้อย